ซื้อรหัสไก่ตันจากเว็บเป่าเอาแสนดี ก็ ผมจะใส่ซองลิงก์อ่างเปาไปครับ นี่ง่ายหนึ่งร้อยสิบบาทผมก็จะมา เดี๋ยว ตอนนี้ผมยังไม่แจกนะครับ ผมก็จะแจกคลิปหน้านะครับ สุ่มไปก่อนเลย อันนี้
อรุณสวัสดิ์ชาวเดอร์
สิบตัว ตกลง เยี่ยมกดโอเคเช็คในกล่องได้
เธอถึงทำหน้าตา
เสียใจด้วยคุณไม่ได้รหัสอ่าโชคร้าย
ทำอีกแล้ว
อันนี้เข้าไม่ได้นะครับ
อ๋อน่าจะไม่พร้อมใช้งานนะฟังให้ชาวเดอร์นี่เป็นส่วนหนึ่งของคนแก่
ผมจะซื้อรหัส
เล่า
กีตาร์บูมครับ หรือว่าจะอันนี้ดี
ของการแก่
เอ้ย แต่ว่ามัน หมดแล้ว ผมจะซื้อรหัสดับโอดับคู่โอเด้นกับกีตาร์โบนะครับ อันนี้ การตีความคุ้ม อืม ผมเชื่อว่าคุ้มแต่ว่า ก็จะซื้อรหัสการันตีรับหกมัด ก็
พวกเรา
ผู้ติดตามถึงหนึ่งร้อยห้าสิบก่อนนะครับ ผมจะแจกรหัสนี้ ยังเช็คในนี้ อ่าง่ายๆทุกคนจะไม่เห็นหรอกนะ เพราะว่าผมปิดชื่อกับรหัสไว้ ทุกคนจะไม่เห็นรหัสผมนะ
ฟังนะชาวเดอร์ทำใจเถอะว่าวันหนึ่งจะต้องแก่ การแก่น่ะเป็นเรื่องธรรมชาตินะ ฉันคิดว่าการแก่เนี่ยนะ มันต้องมาถึงทุกคนนั่นแหละ เปล่าการแก่ไม่ใช่คนหรอกนะมันเป็นคำพูดต่างหากเล่า
นี่เลย
แค่บลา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 
ทุกคนจะไม่เห็นนะ ชื่อก็ไม่เห็น รหัสก็ไม่เห็นนะ เพราะว่าผมยังไม่แจกตอนนี้ ย้ำอีกรอบ นี่ ลายไก่ตันนะครับ เข้าก่อนนะ เดี๋ยวตัดไปตอนที่เข้าเกม โอเคผมก็ได้เข้ารหัสมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ในรหัสก็มี เขียว เขียวหมัดหกหมัดครับผลน้ำแข็งก็ ตื่นทุก skill ในกล่องก็มีดาบคู่โอเด้งแต่ยังไม่ได้ฟาร์มนะครับ มีมี ทาคุคาตาคุริ
โอ้ขอบคุณสวรรค์
มีผลกาวตี้มีสีสันสีสันสวยมากๆแล้วก็อีกเยอะแยะแล้วก็ มีปกติ นี่แค่นี้แหละ ก็เป็นไงครับ ใครอยากได้ก็อย่าลืมกดติดตามให้ครบหนึ่งร้อยห้าสิบคนนะครับก็ ถ้ากดติดตามครบหนึ่งร้อยห้าสิบคนเมื่อไหร่ผมแจกรหัสนี้ทันทีนะครับอย่าลืมกดที่ดูนี่ ฮาคิสีลุงด้วยนะครับ ฮาคิสีลุง เดี๋ยวก่อน ดัง โอเค
ขอบคุณ อย่างที่ฉันบอกฉันมอบประสบการณ์
ก็ ผมจะก่อนจะไปก็ผมก็จะ มาสุ่มผลให้ดูก่อนนะครับ
แล้วก็ลิ้มรส ขอร้องคุณ หยุดเถอะ ผมก็มีหัวใจเหมือนกันนะ
ได้ผลสโมกนะครับ
ผมก็รักคุณประเด็นของฉันก็คือหนังสือของเธอก็ต้อง
ผลสโมก ไม่รู้ว่ามีในกล่องหรือยัง มีแล้วก็ ผมก็จะทิ้งไว้ตรงนี้แหละ
จริง
กระตุกว่ะอัดคลิปไปเล่นไป เฮ้ยอะไรเนี่ย ใช้ยาว แปลกแค่ drop ผล drop ผลผล drop drop ผลเดียวขึ้นฉายาเลย
ถ้าเธอจะถ่ายรูปฉันเมื่อไหร่กันอ่ะ
ก็ขอฝากกดติดตามและกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณ ก็ แค่นี้ครับก็ไม่มีอะไรแล้วนะอ๋อลืมบอก stack stack เดี๋ยวผมไปรีให้ ผมจะเล่นเป็นสายดาบนะครับ เพราะว่าผมจะเอาอันนี้ไปฟาร์มด้วย
จำไว้ว่าฉันรัก
อาจจะเอาไปฟาร์ม
เยอะ
แต่ เฮ้ยฮาคิแดงว่ะโอเค ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยครับ ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันครับ บ๊ายบาย